สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้ก็อยู่ในช่องลงท่งลงท่า channel นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมายามกับหนูป้าอ้อย เพิ่นตัดใกล้สิแล้วบัดนี้ มันก็สิซ่อนจักสิหมานบ่หมานครับ มากับพรานเสมครับ พรานเสมสวัสดีเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ย เป็นไงสิหมานบ่หมานมื้อนี้
อ้าว หลังแรกครับ เจอแล้วครับ หลังแรกเจอแล้วครับ
โอ้
สวยงามครับ
หลังแรกก็หมานแล้วด้วยนี่
สวยงาม ใส่ที่ไหนวะ โอ้ ช่างพอใส่หลังเดียว
หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้อง คือ
หลังสองบ่ใช่ บ่ได้ใช่วะ หลังสองบ่ได้ใช่
โอ้ ลงฮอดกับบัดนี้
เบิ่งหลังสาม หลังสองครับ หลังสอง โอ้ หลังสองก็ติดเลยวะ
หลังสองก็ถืก
ติดเลยครับ อ๋อ ถืก
เอามา เอากลับมา ผมสิอันนั่นให้บ่ ผมสิปลดให้นะ มันจังสิบ่ลั่นมือ นะ ลงกลับแล้วบาดนี้
โอ้ หลังสามนี่เนาะ ประมาณนี้ สาม หลังสามก็ไม่โดน หลังสามก็ไม่โดน
หลังสามก็บ่ถืกซั่นนะ คือสิหมานแต่หลังแรกเนาะ
ครับ จุดนี้จุดนี้เนาะ ครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มันก็บ่ได้ใส่ หลังที่สามเป็นยังไง
หลังสี่แล้ว
หลังสี่ หลังสี่
พรานกับฟ้าวฟ้าวดอกพราน
หลังที่สี่
กับหายบ่
กับทางไหนวะ
ไหนมัดเชือกไว้ไส
ก็นี่เลยนี่
เฮ้ย เจ้ามัดไว้ไส
มัดไว้นี่เลยนี่
เอามัดคือบ่มีฮอยมัด
เอามันคือบ่ขาดเลย ย่านมันหมาคาบเลย
อ๋อ บัดนี้ หมาคาบหรือซั่น มานี่ มันติดมันบ่ไปไกลนะ
มันคือเข้านี่วะ ใส่นี่ตัวนี่ พ่อ
จำได้อยู่แม่นบ่
จำได้ตัว ใส่แต่น้ำห้อย ห้อยของเขา หมาตัวเข้ามันมานี่ ว่านี่ มันหันกระแตไปเทียบดิ มันหมาคาบไป
สามสี่ตัวพวก อยู่ข้างนอกก็มา ย่านมันหมาคาบไปเด้อพี่น้อง หาใส่กัน
พ่อมันใส่อยู่นี่เนาะ โอ้ย มันหมาคาบเด้อนี่ พ่อก็มาใส่แต่หลังนี่ นี่ ใส่หลังนี่ โอ้ ตาย ตาย มันหมาคาบแล้ว หมามาอยู่นี่
ตาม โอ้ เสร็จหมาแล้วครับ บ่แม่นเสร็จคนวะเนี่ย หมามายามก่อนคนครับ โอ้ ตาย ใส่ล่ะ หมาไปใส่เบิด
บอกมันใส่ดีอีกครั้ง อ๋อ ถูกเลย
โอ้ หันหลังแรกหลังเดียว
เข้ามา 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 สามก็บ่ถืก อ้าว สามก็บ่โดน
นี่ก็บ่ถืก หลังแรกแค่มัน
หลังที่ นี่ถือบน นี่ก็บ่โดน อันนี้เป็นไดพัน พันขี้เหนียวทิ้ง ทางไหนวะ
เอา
อันนี้ก็บ่โดน มันบ่มัก
มันบ่มักเนี่ยขี้ไต้บ่
มันกินไม่ได้กิน
หมดไป
ไปอีกอยู่ โอ้ย ยังหลาย เราอยู่นี่กันคิดเลย
ปลาน้อยๆ นะ
ไปละ นี่ขวดอยู่ตรงนี้ มันบ่กินนะ เฮ้ย มันจะให้ มันกัดได้อยู่ มันพอใส่บ่หมดเลย
แตกแล้ว แม่นบ่มักเนี่ยขี้ไต้หรือ เจ้าคือบ่เอาข้าวโพดใส่เนี่ยจ้ะ
บ่เอาข้าวโพดใส่เลยมัน มันก็ง่ายดี
มีขอน ใช่ นี่ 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 ขวามือนี่
มันต้องมาทางนี้ นี่ก็บ่โดน โอ้ย เป็นหมูที่นี่ มันเป็นหยังวะ
นั่นนั่น ข้างหน้าเนี่ยขอดนะ
นี่ก็บ่โดน
หมดไป
หมดอยู่แล้วนี่
โอ้ย ใส่หกไหลเลย
เข้าเข้าเข้าดิ โอ้ ใช่เลย หมดแล้ว ยังอยู่หลังนึง ถืออยู่
โอ้ย ใส่ ฮะ
บ่ได้หยัง
ส่งคือทีแรกพี่น้อง กับหมาคาบไปตัวหนึ่ง บ่ดี เห็นไหม
เห็นแล้วนะ
บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง นี่ดีหลาย มีหมอกน้อยๆ เย็นแต่ยามมื้อเช้า สวยๆ มากะฮ้อนแดด โอ้ย บัดนี้ เพิ่นตัดอ้อยไว้ ป่าใกล้สิถอนแล้ว พรานบอกหมานหลังแรกหลังเดียว <laughs> พรานบอกว่าเจอแหย่ข้าวโพดซั่นว่า เอาซั่น ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกับหม่องมันเสียก่อน หมาคาบหรือว่าหนูลากไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ